ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมพูนศักดิ์ จันทร์จำปีสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปราย ในส่วนของมาตรา สามสิบสาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ขอสไลด์ได้เลยนะครับ หลายท่านอาจสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใช้หัวข้อในการอภิปรายงบประมาณในวาระสองนี้นะครับ ซึ่งเป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการที่ประเทศเราต้องจ่ายสำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมผ่านท้องถิ่นต่างๆว่าเหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เพราะเราลงทุนไปกันเยอะจริงๆนะครับสำหรับโครงการด้านสิ่งแวดล้อมแต่ผลลัพธ์ที่เราได้กลับมานะครับมันช่างน้อยนิดซะจริงๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับผมขอสไลด์ครับ เราจ่ายเงินนะครับหลายหมื่นล้านบาทสำหรับการสร้างหลุมฝังกลบขยะแบบถูกหลักสุขาภิบาล แต่สุดท้ายนะครับที่เราได้เราก็ได้หลุมขยะแบบเทขยะกองแล้วก็ทิ้งไว้ ในภาพเหมือนกันนะครับเราจ่ายเงินอีกหลายหมื่นล้านบาทเพื่อมาทำระบบคัดแยกขยะแบบสายพานเราทำระบบในการผลิตเชื้อเพลิงจากขยะหรือว่า อาร์ ดี เอฟ หรือเราสร้างโรงผลิตก๊าซชีวภาพหรือว่าไบโอแก๊สซึ่งสุดท้ายนะฮะเราได้แค่เศษเหล็ก ที่แถมมาพร้อมกับอาคารอย่างที่เห็นในภาพ เราจ่ายมาอีกหลายหมื่นล้านบาทนะครับเพื่อซื้อรถเก็บขนขยะสุดท้ายเรายังปล่อยให้ประชาชนของเรานะฮะจัดการขยะด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งผมคิดว่าในรูปที่ผ่านอีกสไลด์หนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเชิญ ครับ ซึ่งนะครับเราจะเห็นได้นะฮะว่า เรามองกันว่าปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการ ขยะหรือว่าสิ่งแวดล้อม มีความสัมพันธ์กับเรื่องการจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดการสิ่งแวดล้อม ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับว่าเราเนี่ย ยังขาดประเด็นสำคัญสำคัญอยู่สามอย่างด้วยกันหนึ่งคือเราขาดข้อมูล สองนะครับเรายังขาดความรู้และสามเรายังขาดแนวทางหรือว่าขาด direction เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสามขาดที่ว่าเนี่ย มี รายละเอียดอย่างไรบ้าง มาดูขาดแรกเลยนะครับขาดข้อมูลนะครับ ผมคิดว่าข้อมูลเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับสำหรับคนที่ทำนโยบายหรือรัฐบาลเพราะข้อมูลนะครับจะเป็นตัวกำหนดหรือวางนโยบายและกำหนดเป้าหมายให้เราไปดำเนินงานตามนะครับแต่หลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลเราซื้อรถเก็บขนขยะมากกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คันต่อปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับเราซื้อไป เจ็ดร้อยสาม คันทั้งผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและงบสนับสนุนของท้องถิ่นนะฮะรวมเป็นเงินงบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาท แต่พอผมถามหน่วยงานนะครับที่มาชี้แจงว่าเมื่อไหร่ประเทศเราจะบรรลุการเก็บขนขยะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบ ไม่ทราบนะครับจะต้องซื้อรถขนขยะอีกกี่คันไม่ทราบ จะมีอีกกี่อปท ที่จะมีรถเก็บขนขยะ เพื่อที่จะบรรลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเก็บขนไม่ทราบนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะผมคิดว่าในการจัดทำงบประมาณเนี่ยมันต้องดำเนินงาน ให้สัมพันธ์กันกับนโยบาย นโยบายก็ต้องเป็นตัวกำหนดเป้าหมายและในขณะเดียวกันเป้าหมายก็ต้องสอดคล้องกันกับข้อมูลพื้นฐาน เรามาดูขาดที่สองนะครับก็คือ ขาดความรู้ ทำไมผมผมถึงบอกว่าขาดความรู้นะครับเพราะผมว่าโดยปกติเนี่ยท้องถิ่น จะทำเสนอโครงการสักโครงการหนึ่งเนี่ยต้องเสนอโครงการผ่านจังหวัด จังหวัดส่งต่อให้กับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าสผ.ซึ่งสผ.นี่ก็จะตั้งคณะคณะทำงานมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งกล่าวกันว่าคือผู้เชี่ยวชาญเพื่อพิจารณาข้อเสนอขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเห็นได้ว่าเรามีระบบในการกลั่นกรองตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากระบวนการนี้มันมีข้อบกพร่องอะไรเราถึงพบโครงการที่ไม่ควรนำเสนอมาอีกในโครงการต่างๆนะครับในงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเรามี การขอสร้าง และปรับปรุงโรงงานทำเชื้อเพลิงจากขยะหรือว่า อาร์ ดี เอฟ นะครับจำนวน สิบห้า โครงการทั่วประเทศ เป็นเงินไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ทั้งที่งานวิจัยทั่วโลกนะครับชัดเจนแล้วนะครับว่าการทำ อาร์ ดี เอฟ เนี่ยจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในภาพรวมเนี่ยมากกว่าการเผาตรงเมื่อพิจารณาทั้งวงจรหรือว่า life cycle ของมัน นอกจากนี้นะครับในด้านเศรษฐศาสตร์ ราคาการซื้อ อาร์ ดี เอฟ นะครับหลายๆที่ตอนนี้คาดหวังว่าจะได้ตันละแปดร้อยบาทปัจจุบัน หลายๆที่ เหลือเพียงแค่ห้าสิบบาทยังไม่มีใครซื้อนะฮะรวมถึงยังหาที่ ที่จะต้องไปจัดการขยะ อาร์ ดี เอฟ เหล่านี้ยังไม่ได้เลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่ห่างไกลโรงไฟฟ้านะครับเช่น เพชรบูรณ์หรือนราธิวาส เราพบเครื่องหมักปุ๋ย นะฮะปุ๋ย ซึ่งอ้างว่าทำปุ๋ยได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี สิบ โครงการทั่วประเทศนะครับเป็นเงินกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทซึ่งในข้อเท็จจริงนะครับ ไม่มีที่ไหนในโลกนะครับที่สามารถจะหมักปุ๋ยได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือถ้าหากเราดูตามมาตรฐานของ อี ยู เขากำหนดไว้เลยนะครับว่าการทำปุ๋ยหมักเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ด วันนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายอปทนะครับต้องจ่ายเงินถึง เจ็ด ล้านบาทเพื่อ แลกกับการจัดการขยะอินทรีย์แค่ หนึ่ง ตันต่อวันหรือขนาดย่อมเยาวกว่ามาหน่อยนะครับหนึ่งร้อย กิโลกรัมเนี่ยต้องแลกกับเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะครับผมว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยเอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูไม่ดีกว่าเลยฮะนอกจากนี้อปทนะฮะ ยังต้องหาเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อสร้างพื้นที่ในการหมักต่อไปอีก หลายโครงการนะครับมีปัญหาอย่างเช่นที่ แถวรังสิตโครงการนี้ก็เคยปิดตัวไปแล้วนะครับเพราะกลิ่นจากการหมักเนี่ยซึ่งรุนแรงมากที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็เคยจัดไปรวดเดียวนะครับสิบเอ็ดเครื่องสตงเข้าเลยทันทีนะครับแล้วก็สรุปไปว่าการดำเนินการนั้นไม่มีความคุ้มค่า ส่วนเตาเผาขนาดเล็กนี่คงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับผมผมพูดบ่อยมากเพราะว่าผล ของไดออกซินที่มีการตรวจวัดเนี่ยมันเกินมาตรฐานไทยกว่าห้าสิบเท่ามาตรฐานในยุโรปกว่าสองร้อยเท่าก็ยังมีโผล่มานะฮะ และอีกหนึ่งก็คือเครื่องกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกนี่เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่รัฐบาลต้องให้ความระมัดระวังและให้ความสำคัญเพราะนะครับโครงการเหล่านี้ถ้าหากก่อให้เกิดมลพิษเกิดการแพร่กระจายของสารก่อมะเร็ง มันควรต้องหยุดทันทีฮะ ไม่ฉะนั้นเราต้องจัดสรรงบประมาณในด้านสาธารณสุขเพิ่มเติมไปเลยนะคะมีที่ไหนครับกลั่นน้ำมันได้หนึ่งลิตรเสียชีวิตคนเป็นร้อย หมดงบสาธารณสุขอาจจะเป็นล้านนะฮะรัฐบาลต้องดูเอานะครับว่าจะทำอย่างไรจะไปต่อหรือว่าอยากจะพอแค่นี้ ถัดมาขาดที่สามนะครับก็คือขาดแนวทางหรือว่า direction ในการจัดการ โครงการจัดการน้ำเสียนะครับของท้องถิ่นที่ขอผ่านสผนะครับแต่ละปีก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม โครงการในโดยเฉลี่ยนะฮะ จึงไม่แปลกใจนะครับในลุ่มน้ำต่างๆเราเนี่ยถึงมีคุณภาพแย่ลงเพราะเราบำบัดน้ำเสียได้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทุกๆคนมองข้ามก็คือสิ่งปฏิกูลหรืออุจจาระที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละฮะ เรามีงบประมาณในการจัดการสิ่งปฏิกูลหรืออุจจาระนี่น้อยมากนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราขอซื้อรถในการเก็บขนสิ่งปฏิกูลแค่สามคันนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับสามคันนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งปฏิกูลที่เกิดขึ้น สองจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรทั่วประเทศ ไม่ต้องคุยถึงเรื่องงบประมาณในการสร้างระบบในการบำบัดหรือว่ากำจัดสิ่งปฏิกูลนะครับเพราะไม่มีใครขอมาเลย นะครับตอนนี้เขาทำยังไงนะฮะก็เททิ้งกันครับ ทิ้งดินรกร้าง รดน้ำต้นไม้ หรือที่เลวร้ายก็คือเทลงแหล่งน้ำซึ่งไม่ต้อง พูดถึงนะครับเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรค ดังนั้นนะครับผมจึงไม่เห็นด้วยนะครับกับการจัดทำงบประมาณของท้องถิ่น โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโครงการด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำโครงการต่างๆนะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ยถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นเครื่องประจานความล้มเหลวของการจัดการงบประมาณของเรา ดังนั้นนะครับการจัดสรรงบประมาณอันจำกัดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนแนวคิดรูปแบบวิธีหน่อย ตอนนี้เหมือนกับจากล่างขึ้นบน เราควรต้องทำระบบแบบไฮบริดนะครับ เพิ่มบนลงล่างขึ้นมาด้วยไปพร้อมๆกันคำว่าบนนี่นะครับก็หมายถึงว่ารัฐบาลต้องมีนโยบายมีเป้าหมายชัดเจนและมาก่อนหลังจากนั้นเราถึงค่อยกระจายลงมาสู่ล่างให้ท้องถิ่น ตามลำดับความสำคัญ หลายโครงการที่เทคโนโลยีต่างๆไม่เป็นที่ยอมรับ ท่านต้องกล้าตัดและประกาศไปเลยนะครับว่าโครงการใดที่ไม่เอาไม่ให้ไปต่อและก็ต้องพอแค่นี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ